สวัสดีครับในเช้าวันใหม่นี้ นะในพระธรรมสดุดีบทที่ 21 นะครับ อยากจะเริ่มต้นอย่างนี้ มีใครบ้างที่ชอบชัยชนะ เราทุกคนชอบชีวิตที่มีชัยชนะ มีใครบ้างที่ชอบพระพรจากพระเจ้า ทุกคนชอบ พระพรจากพระเจ้า <coughs> เราคาดหวังสิ่งดีเราอยากเห็นสิ่งดีจากพระเจ้านะครับซึ่งในเวลานี้ ดาวิดเองนั้นก็ได้ พัฒนาถึงความดีของพระเจ้าถึงชัยชนะที่ ตัวของดาวิดเองนั้นได้รับเป็นชัยชนะเหนือศึกศัตรูเป็นชัยชนะเหนือข้าศึกและเป็นชัยชนะที่ ดาวิดเองนั้นได้ร้องทูลต่อพระเจ้าและดาวิดเองนั้นได้เห็นชัยชนะพระเจ้าเองนั้นได้ พระเจ้าเองนั้นได้นำให้ดาวิดเองนั้นมีชัยชนะและไม่มีศัตรูผู้ใดเองนั้นจะสามารถหลบเลี่ยงหรือหลบหลีก หลบหนีนะพละกำลังของพระเจ้าได้นะซึ่งนี่คือสิ่งที่ ดาวิดเองนั้นได้พูดถึง แต่พระวจนะของพระเจ้าในตอนนี้เองนั้นไม่ได้สนับสนุนให้ชีวิตของคริสเตียนเองนั้น <coughs> ไปอธิษฐาน ขอกับพระเจ้า <coughs> ว่าให้ เรามีชัยชนะให้ และพระเจ้าต้องทำตามใจของเรา นะเพราะว่าพระคัมภีร์เองนั้นเนี่ย มันจะมีวลีหนึ่งที่บอกว่า พระองค์ทรงให้ตามใจปรารถนาของท่านและไม่ได้ทรงปฏิเสธสิ่งที่ริมฝีปากของท่านทูลขอนั่นคืออยู่ในข้อที่2นะครับ แต่ถ้าเราดูกันดีๆทำไมพระเจ้าตอบคำอธิษฐานอย่างนี้ทำไมพระเจ้าเองนั้นอวยพรชีวิตของดาวิดอย่างนี้ ถ้าเราเองนั้นจะเห็นนะครับจากพระวจนะของพระเจ้าในข้อที่ 7 เราเห็นได้ชัดว่าอะไรคือกุญแจสำคัญที่ ดาวิดเองนั้นเห็นชัยชนะเห็นพระพรจากพระเจ้าเห็นการช่วยกู้เห็นการอัศจรรย์เห็นพละกำลังของพระเจ้าอย่างน่าอัศจรรย์ใจนะครับเห็นชัยชนะที่ โอ้โหมันเป็นชัยชนะที่หอมหวานนะเป็นชัยชนะที่ยิ่งใหญ่นะครับ เห็นพระพรดีมากมายอะไรเป็นกุญแจนะที่ทำให้ดาวิดเห็นพระพรขนาดนี้ ในข้อที่ 7 บอกว่าเพราะพระราชาวางใจในพระยาเวห์ด้วยความรักมั่นคงของพระเจ้าสูงสุดท่านจะไม่หวั่นไหวเลย ดาวิดไม่ได้ขอบพระคุณพระเจ้าในช่วงเวลาที่ดาวิดได้มีชัยชนะ หรือดาวิดไม่ได้โอดครวญต่อพระเจ้าในขณะที่ดาวิดเองนั้นเจอปัญหาที่รุมเร้าเข้ามาแม้ว่าตลอดที่เราเองนั้นได้อ่านพระคัมภีร์มาจนถึงบทที่ 21 นั้นเราเห็นช่วงเวลาที่ดาวิดเองนั้นใคร่ครวญโอดครวญวิงวอนแต่ดาวิดก็ยังคงไว้วาง <coughs> ใจในความสัตย์ซื่อ ของพระเจ้า ซึ่งในเวลานี้ก็เป็นอีกครั้งหนึ่งที่ดาวิดได้พูดถึงเรื่องของความไว้วางใจ ก็คือว่าดาวิดได้ไว้วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้าสูงสุด เมื่อดาวิดมั่นใจในความรักไว้วางใจในความรักของพระยาเวห์สิ่งที่เกิดขึ้นกับเขาคืออะไรครับ พระเจ้าจะไม่ทำให้เขาเองนั้นหวั่นไหว <coughs> แม้ว่าเขาจะเจอปัญหาและในขณะนี้ดูเหมือนว่าประสบกับชัยชนะ แต่ดาวิดเองนั้นก็ไม่ลืม อะไรครับ ไม่ลืมที่จะระลึกถึง ความรักมั่นคงของพระเจ้า ถ้าเราเองนั้นดูในพระธรรมสดุดีไปตลอดนะครับ เราเห็นคำคำนี้อยู่ปรากฏอีกเยอะ คือความรักมั่นคงของพระองค์ดำรงอยู่เป็นนิจ นี่คือหัวใจสำคัญของพระพรมากมายครับ ที่จะเกิดขึ้นที่จะเข้ามาในชีวิตของ พวกเรา พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเราแบบสุ่มสี่สุ่มห้า พระเจ้าไม่ได้ตอบคำอธิษฐานเราเพราะว่าพระองค์ต้องทำตามใจเราไม่ใช่ หลายครั้งเราเองนั้น หลายครั้งคริสเตียนเราพลาดเรื่องนี้ และเราอธิษฐานต่อพระเจ้า และเราเองนั้นกลับไปบอกว่าทำไมไม่เห็นพระเจ้าตอบคำอธิษฐานเราเลยทำไมไม่เห็นพระเจ้าช่วยเราเลย แสดงว่าอะไร แสดงว่าเรามีปัญหาเรื่องความไว้วางใจแล้วล่ะ ถ้าเรามีคำถามแบบนี้ตามมา แต่ถ้าเราเองนั้นยังรอคอย ยังคาดหวัง และเราเห็นว่าในข้อที่ 21 ดาวิดได้รับคำตอบจากพระเจ้า แต่ในขณะที่ดาวิดได้รับคำตอบจากพระเจ้า ดาวิดก็ไม่ลืมอะไร ไม่ลืมเรื่องความรักมั่นคง ของพระเจ้าที่มีต่อชีวิตของดาวิด อย่างหนุนใจนะครับ เรา มีพระเยซูคริสต์ที่ทรงสำแดงความรักมั่นคงของพระเจ้าสูงสุดไว้ในชีวิตของเราดังนั้นเอง ไม่มีอะไรหรอกครับที่จะพรากเราไปจากพระองค์ มีแต่เราเองนั้นจะพรากหัวใจของเราเองนั้นออกไปจากความรักมั่นคงของพระเจ้า เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญพระพรตามมาชัยชนะตามมาหลังจากชีวิตของเราที่เราเองนั้นเดินติดตามพระเจ้าด้วยความไว้วางใจในความรักมั่นคงของพระเจ้า ตลอดวันคืนในชีวิตของเรา และท่านจะเห็นชัยชนะ ท่านจะเห็นพระพร และท่านเองนั้นจะเห็นความยิ่งใหญ่แห่งพลานุภาพของพระเจ้า และปากของท่านจะเป็นเหมือนกับดาวิดครับ ที่ได้สรรเสริญพระเจ้าได้ร้องบทเพลงถวายแด่พระเจ้า ตลอดวันคืนในชีวิตของดาวิดและจะเป็นชีวิตของเราตลอดไปด้วยเช่นเดียวกัน ขอความรักของพระเจ้า ที่มั่นคงอยู่เป็นนิจนั้น ได้สำแดงแก่ท่าน และให้ท่านได้เปิดใจต่อพระเจ้า และคงอยู่ในความรักมั่นคงของพระองค์ตลอดวันคืนในชีวิตของท่าน และท่านจะพบสิ่งดีจากพระเจ้า คือพระพรที่ดีนานาประการ คือชัยชนะที่มาจากพระองค์ โดยพระกำลังของพระองค์ไม่ใช่โดยตัวเรา ขอพระเจ้าอวยพรให้เราเองนั้นได้ดื่มด่ำในความรักมั่นคงของพระเจ้า ตลอดวันคืนในชีวิตของเรา จงวางใจในความรักของพระองค์ ขอพระเจ้าอวยพรครับ